สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรายการ TEN GAMER นะ ตอนนี้เราอยู่กับเกม DEADLIGHT นะ แสงตายนะ อันนี้ก็จะเป็นคลิป gameplay walkthrough นะ เริ่มเกมใหม่นะ ก็คือเกมนี้มันมี new game ผมก็เลยต้องมาเลือกตรงนี้เอา เริ่มกับฉากแรกนะเกมนี้ เกมแนว เสียงดังเกินอีก เยี่ยม เกมนี้นะ เป็นเกมแนวยังไง เดินข้าง Survival นะ ประมาณนั้น ไม่รู้จะเรียกว่าแนวอะไรดีนะ มิวสิกเท่านี้เลยแล้วกัน เกมนี้เสียงมันค่อนข้างดังนะ ส่วนในเรื่องไม่ค่อยมีอะไรมากนะ ก็คือเราเป็นตัวเอกที่ต้อง
Good luck, Randy.
ทำการเอาชีวิตรอด ในเมืองพวกนี้นะ เมืองที่มีแต่ ซอมบี้เนี่ย
The body is full of bites and bruises.
ระหว่างนี้จะมีเก็บของอะไรกันไป
She's been shot point blank in the head.
เกมนี้เป็นของค่ายอะไร Microsoft เกมอะไรนั่นแหละ ดังลั่น ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงผมหรือเปล่านะ ถ้าไม่ได้ยินก็เป็นว่าฟัง ดูตัวเกมไปแล้วกัน เป็น gameplay เกมนี้ไม่ใช่เกมที่ว่าจะมาบูบูฟันซอมบี้แหลกๆนะ ก็คือเอาชีวิตรอด Survivor นั่นเอง ก็ทำอะไรไม่ค่อยได้หรอก
Seattle's Safe Point must be the last stronghold in all the Pacific Northwest.
แค่ปัดๆมันออกไปจาก ทางก็ยากเลย
Anybody alive must be trying to reach it.
ตัวเอกเรานี่ เก่งเหมือนกันนะ วิ่งไปได้มั่วหมดเลย เกมนี้ก็มีค่า stamina กับ HP ด้วยนะ อยู่ทางไหน ทาง มุมซ้ายบน นะ ถ้าเราทำอะไรเช่นวิ่งวิ่งหรือฟันอะไรพวกนี้เยอะๆ stamina จะหมดนะ ยังไม่ทำอะไรวะเนี่ย อ๋อ เกมนี้ตอนแรกๆไม่ต้องใช้เมาส์เลยนะ ใช้แต่ลูกศรอย่างเดียว ไม่ใช่ลูกศร WASD ลูกศรนั้นมันเกมแพด ถึงเดินข้างภาพก็ไม่ใช่ว่าจะธรรมดาเป็น2มิตินะ ภาพนี้เป็นยังไง ก็3มิติ ประมาณนี้มั้ง เล็ก วิ่งชนอีก แต่รอยหยักก็เยอะอยู่นะดูจาก ตัวละคร มันก็ไม่เยอะมากหรอก เกมนี้ผมไม่ได้ซื้อด้วยนะโหลดเอาไม่มีตังค์ <laughs> จุงเบยอ่ะโอ้ ตอนแรกๆนิดหน่อยนะนั่นไง เกมนี้โหลดฉากนานหน่อยแต่ไม่นานมากนะขออภัยนะ ตรงนี้ตอนแรกผมก็ตกแบบกันเล่นตอนแรก ลืมไปว่าต้องกดชิปเมื่อกี้กดแล้วนะแต่กดช้าไปหน่อย
Ben and the others made it out. They deserve better than this world.
กด F เพื่อ เป็นการส่งสัญญาณเรียกซอมบี้มาติดกับดักนะ เราโดนเองก็โดนช็อตเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าไม่โดน เพื่อ ปิดได้รุนแรงครับผม ขึ้นไป เย่ สไลด์ นะ ชิป มีตังค์ก็จะซื้อนะไม่มีก็ไม่ซื้อนะ ตอนนี้ผมเก็บตังค์ซื้อ Killing Floor อยู่นะกำลังลดอยู่นะ ประชาสัมพันธ์เลยดีกว่า <laughs> Killing Floor ตอนนี้นะกำลังลดแบบโฮมฮาร์ดอยู่ 75% นะ ใครจะไปซื้อก็ลองหาใน Google ดูนะยังไง search ประมาณว่า รับฝากซื้อเกมอ่ะ
Dead people, corpses.
ดูดีๆด้วยนะ
They don't impress me anymore.
ไม่ใช่ไปซื้อร้านอะไรไม่รู้มา โดนโกงตังค์ชิบหายกันพอดีผมไม่เกี่ยวนะ ร้านตอนนี้ก็แนะนำก็ SJXK นะโฆษณาให้เข้าไปนะ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์แต่เราก็โฆษณาให้นะ โอเคนะเพราะผมจะซื้อพอดีนะ หมดเคก็ประมาณวันที่7นะถ้าผมจำไม่ผิด ก็ ตอนนี้กำลังลดอยู่ใครคิดว่าจะไปซื้อก็ รีบๆหน่อยนะ 75% นะ แบบนี้ไม่ใช่พบกันง่ายๆเลย เป็นที่ ข้างล่างมันจะลุกขึ้นมาเปล่าเนี่ย ชิบหายแล้วไง ไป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  เย็ดโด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 ตามมาแล้วตามมาแล้ว นี่ เฮีย ตายห่าเบย ขออภัยรอบสองนะ ดีเยี่ยมเนี่ย อะไรวะทำไม อะไร ช่างมันใหม่เฮ้ย ลืม เอือเน่าเบย โอเค น้ำรถ ลงไปเบย ไปไปไป รีบหน่อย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 รีบรีบ ไปไปไป ไปทำไมซอมบี้มันเดินเร็วจังไง เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ติด อย่างนี้มันน่าจะเน่าจน ไม่สามารถลุกขึ้นมาเดินได้แล้ว แม่งยังเสือกเดินขึ้นมาอีก เฮ้ยเหี้ย ย่อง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  เอา วิ่งวิ่งเอาวิ่งชนประตูอีกมึง อะไรเนี่ย1986อ่ะ อ้าวผ่านมาแล้วนี่ หว่า
According to the map, I should cross this highway to get closer to the safe point.
ตอนนี้มี iPad ยังวะ ยัง
This is it.
อุ้ย ตึกรถ
This is what's left of our world now. These are the leftovers of the war between men and shadows.
สถานีสังเกตดีๆ โลโก้เกมอยู่ข้างบนนะ
A snapshot of what we become.
มันมาไงวะ
Bloody hell on Earth.
วิ่งเรื่อยๆแล้ว stamina ผมดูบางทีมันเหมือนยังไง I am อะไรนะ stamina หมดจะเป็นอย่างนี้ stamina ก็คือค่าความเหนื่อยนั่นเองนะใครไม่เคยเล่น Dead Island หรือเกมนี้ก็ บางคนอาจจะไม่รู้นะฮะ เยสมีใครมาปักธงชาติไว้ เฮ้ย แทงมา เออ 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 อ๋อ อ๋อ อย่าลงมา เยี่ยนี่ เหี้ย ไปดิ ขวานขวาน
I found a firefighter's axe.
มาเลย ออกมา หัวขาด บรรยากาศที่ทำได้ดี มากเลยนะเกมนี้
Thanks, buddy.
รู้สึกใช้ได้เลยนะ ข้างนอกมันเย็น ข้างในแม่งก็เย็นนะ ไอคนเล่นก็เย็น เปิดแอร์อยู่ เป็นไง ขึ้นไปข้างบน อะไรวะ อ๋อ
No time to